อ่ามาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับสำหรับทีออโต้กับทางด้านตลาดน้อยครับในครึ่งแรกเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหตลาดน้อยนำไปก่อนครับแล้วทีออโต้มา ตีเสมอในช่วงสองนาทีสุดท้ายครับ ครึ่งเวลาหลังนี่ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นบางตำแหน่งครับทางด้านทีออโต้ส่วนตลาดน้อยเนี่ยก็จะเป็นชุดเดิมเลยครับ สองเกมหลังสุดนี่ขาดทางด้าน บอลไปครับผู้เล่นในแนวรุกตัวเก่งอีกคนหนึ่งครับแต่ว่า ก็เรียกว่าตอนนี้นี่ ยังแก้ปัญหาเกมรุกกันไม่ค่อยได้เกมรุกวันนี้ไม่ค่อยประติดประต่อทางด้านตลาดน้อยครับการให้บอลรับส่งยังไม่ลื่นไหลเหมือนที่เคยทำมาได้ครับ โอ้เกมนี้ต้องเก็บสามคะแนนครับเพื่อจะเรียกว่ากดดันเรียกว่ากลุ่มหัวตารางต่อไปครับทางด้านตลาดน้อย ภูมิยัดมาบอล เราจะไถมาตรงนี้ให้ทางขวามาเบี้ยว เปิดคอร์สไปทางซ้ายกลับมาที่ไนท์อีกทีหนึ่งสองคนครับไนท์กับโต้ง ย้อนกลับมาไนท์โอ้โหจังหวะนี้นัดยิงไกลก็ยังไม่ผ่านวันนี้นอกจากประตูแรกที่ทำได้แล้วเนี่ยโอ้โหหลังจากนั้นยิงไปก็ติดติดขัดขัดกันไปหมดครับ ให้ย้อนกลับมาแต่งเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหดูครับ จังหวะยิงแต่ละทีมต้องบอกว่าโอ้โหใกล้เคียงเหลือเกินครับ โอ้จังหวะนี้เล่นไม่ได้แล้วนะง่ายเกินไปครับโดนบังอยู่ นัดเอาเป็นไนท์ครับจังหวะนี้ตัดเข้าในมาเอ้าจะไปจ่ายให้นัดตรงกลางนี่ลอดขาตัวเองครับ ให้ย้อนกลับมาเทียโต้ตั้งกันใหม่ เปิดขนาดเส้นจับบอลไม่ดีแล้วอีกครับดูครับโดนดักกลับมาบอลยกข้าม กองหลังมายังไม่ผ่านเลยโอ้เตะแล้วไปชนกันลูกนี้ไม่ได้ตั้งใจแล้วจังหวะตัวมันแรงเฉื่อยไปอัดพอดีครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่แล้วป๊อก โอ้โหการเล่นครับจังหวะนี้ โอ้เราให้มายังได้ครับเดี๋ยว นัด แล้วฝ่าแล้วแม่ย้อนกลับมาครับ อ่าแล้วมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ครับของตลาดน้อยครับเป็นนัดครับอยู่ที่บอลครับจอมยิงไก่คนนึงครับทำไปได้หนึ่งประตูแล้วสำหรับเกมนี้ครับประตูขึ้นนำของพวกเขาครับ อ่าแล้วมาดูครับระยะค่อนข้างจะไกลครับแต่ว่าเจ้าตัวนี่ชอบอยู่แล้วครับ นัดปั่นมาแล้วลูกนี้โอ้โหผู้สาประตูยังเห็นวิถีบอลครับลูกนี้ตรงกรอบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับลูกนี้ ไม่ปัดนี่เข้าแน่นอนครับไปเตะมุมไหนเปิดยัดมาเสาสองโอ้โหก้มลงไปหมงวันนี้ก็หมงไม่โดนครับโต้ง โต้งวันนี้ยังถือว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานครับมีส่วนร่วมเกมน้อยมากครับโต้งครับจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นตัวอันตรายในแนวรุกอีกคนหนึ่งครับ เล่นสั้นๆมา คือแล้วเพื่อนเล่นไม่ได้อ้าวเกมรับต้องลงมาก่อนครับตอนนี้ บอลแล้วจังหวะสอง ลูกนี้มือไปดันแล้วผู้ตัดสินให้ฟาวล์บอลไม่ตรงจุดครับ น่าจะไปรีบเล่นแล้วบอลไม่ตรงจุดครับทางด้านทีออโต้ โอ้เกมแบบนี้กดดันเลยครับทางด้านตลาดน้อยครับโอ้ต้องบอกว่าแชมป์เก่าเกมนี้ต้องบอกว่าลูกเกมนี่ไม่ได้เป็นต่อแล้วครับ เกมรุกอาจจะมีมากกว่าก็จริงแต่ว่าโอ้โหทางด้านทีออโต้นี่ลงไปรับกันแข็งแกร่งครับวันนี้ ประตูที่เสียไปเหมือนช่วงต้นเกมนี่สมาธิยังไม่ค่อยมีอ้าวแล้วปั๊มบอลเอาชนะไม่ได้โต้งลูกนี้ดูว่าไปต่อ แล้วแย่มาในผู้สาประตูโอ้โหดูรับเข่าสองสบายครับทำได้ดีเลยจังหวะนี้ โหแล้วพุ่งไกลมาไม่ผ่านป๊อกครับ ตรงกลางโอ้โหพับครับดูครับแม่ใช้ศีรษะแต่งอยู่ลูกนี้ แล้วฟาวแน่นอนครับแม่ไปสอยข้างหลังแบบนี้ครับจังหวะเสียบอลตรงกลางแล้วก็ยังจะไปแย่งคืนไปเกี่ยวขาทางด้านตลาดน้อยล้มไปครับผู้ตัดสินให้ฟรีคิกอีกแล้วครับ โอ้โหแล้วมาดูว่าฟรีคิกระยะถือว่าค่อนข้างจะอันตรายเลยครับ ก่อนหน้านี้จริงๆตรงกรอบแล้วผู้รักษาประตูปัดไปแล้วรอบหนึ่งคราวนี้ได้ลองอีกทีหรือเปล่าครับ กำแพงแค่สองครับนัดครับอยู่ที่บอลเหมือนเดิมนะตัวเตะลูกนิ่งของธนาตลาดน้อยครับวิ่งมาปั่นอีกทีแล้วลูกนี้โอ้โห มุมเดิมเลยครับ ผู้รักษาประตูก็ปัดเหมือนเดิมครับโอ้โหเหมือนเรียกว่า replay ลูกก่อนหน้านี้มาเลยครับ เตะมุมมายัดลูกโอ้โหเสาสองไม่มีใครอะแม่ พวกนี้เป็นคนที่ยิงได้ดีจริงๆนะจังหวะฟรีคิกแบบนี้ครับทางด้านนัดครับ ให้ฉลับออกข้างยังได้เป็นลูกทุ่มครับของทีออโต้ ปุ่มขนานเส้นมาเลยจะพีไปเล่นไม่ได้ครับ ตรงพลิกลูกนี้จ่ายโอ้โห จ่ายถ้ารู้ได้ก็จริงแต่ว่าเพื่อนก็เล่นไม่ได้เหมือนกันครับ จังหวะสุดท้ายก็เป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาหรือเปล่าครับออกเป็นลูกทุ่มครับบอลออกแค่ข้างเอ้าแล้วตู้ก็แบบไม่เข้าใจกันในจังหวะนี้ต้องจับแล้วพลิกได้หรือเปล่าไม่ได้ครับเตะอัดเลยครับมาแต่ว่าไม่โดนใครครับออกข้างไปได้เป็นลูกทุ่มครับ โอ้โหดูว่าตอนนี้เกมรับต้องลงมาเน้นให้มันแน่นยำไว้หน่อยครับ อ่าโต้งคืนกลับมาเลี้ยว โต้งอีกครั้งหนึ่งโยกลงมาหนึ่งให้หนึ่งสองไม่ถึงอีกครับ จะขอเปลี่ยนตัวตลาดน้อยไทยครับ โอ้ถอดบอลออกครับเอาทางด้านฮู้ลงมาตอนนี้ กัปตันทีมครับลงมาแล้วแล้วโอ้โหลูกนี้ผู้สาวตู รับแล้วทุ่มเร็วมาลูกนี้ข้างหน้าเก็บได้หรือเปล่า มีสองคนจังหวะสุดท้ายบล็อกอยู่ข้างหน้าโดนแหย่นิดนึงแล้วหลุดมาจังหวะนี้หลบแล้วเน่งๆยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่กองหลังมันดันกันขึ้นไปสูงเกินไปครับ T-Auto นี่ไปเปิดหน้าแรกครับโอ้จังหวะนี้เสร็จเลยครับ โอ้โหดูครับจังหวะ ดูครับไปเปิดหน้าแรกแล้วบล็อกนี่ต้องชมครับเหลี่ยมบังได้ดีครับโอ้จังหวะต่อเนื่องมายิงหายเลยครับโอ้หลบผู้รักษาประตูไปได้ครับแล้วก็ลูกนี้ไม่เหลือใครแล้วครับตรงนั้นครับ เป็นสองประตูหนึ่งครับโอ้แชมป์เก่ากลับมานำอีกครั้งครับเป็นสองประตูหนึ่งเอาเราให้บอลไม่ดีครับ ตัวนี้ดูครับ T-Auto ครึ่งหลังนี่จ่ายบอลสเปซสปาชัดเจนเลยครับไม่เหมือนในครึ่งแรกครับ โอ้โหต้องมีการแก้เกมกันอีกหรือเปล่าเราด้านข้างสนามครับเพราะว่าโอ้ตอนนี้ลูกเกมนี่ข้างหน้าดันไปสามคนแล้วจังหวะโดนสวนกลับนี่ตัวลงกันมาไม่ทันครับหลายครั้งแล้วครับ เล่นสั้นครับนาดยิงลูกนี้โอ้โห เพิ่งจะเปลี่ยนรองเท้ามาใหม่ข้างสนามเมื่อกี้เองครับ รองเท้าเนี่ยจะมีปัญหาตอนนี้เปลี่ยนรองเท้าอีก ล็อกมาลูกนี้แต่โอ้โหหลอกมาสวย ช็อตแลบมาตรงนี้ โอ้โหโดนบังสองสามคนลูกนี้โดนแหย่ทิ้งออกไปเลยครับ หลบมาได้ครับไนท์อาติดเครื่องครับไนท์ทางซ้าย เลี้ยงรอเพื่อนอยู่ไนท์ไปต่อโอ้โหหลบมาหนึ่งไหลทะลุช่องเน่งๆโอ้คืนแล้วยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหเนี่ยไม่ปล่อยให้เลี้ยงข้ามมาทางซ้ายครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับตอนนี้จะขอเปลี่ยนตัวแล้วทางด้าน T-Auto ครับโอ้โหดูครับ จังหวะเมื่อสักครู่ครับไนท์ต้องชมครับหยุดแล้วไปหยุดแล้วไปครับหลบมาได้ครับ โอ้แล้วพูดจริงๆอ่ะตอนแรกก็เหมือนจะช้าเกินไปแล้วครับโอ้โหแต่ที่ไหนได้ครับคืนกลับมาแล้วเพื่อนวิ่งมากดลูกนี้เต็มๆครับหายเลยครับ ให้ทางขวามาตลาดน้อย เที่ยว เปิดชันแลบแล้วก็ได้เป็นลูกทุ่มครับ นัดโดนแหย่ทิ้งครับ เบล แล้วฟาไว้ก่อนแล้วลูกนี้ไปกระแทกครับ ตั้งเตะเล่นเร็วครับลูกนี้ให้ตรงกลางต่อยจับบอลยาวเลยไปครับ ผู้เก็บบอลลงมาแล้วลูกนี้ ดูครับเป็นเทียวโต้ครับ แล้วลูกนี้ฟาวครับ ดูจังหวะนี้โอ้ผู้ตัดสินเป่าแล้วนี่ไม่ต้องไปเถียงกันครับ ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ลงกรอบครับผู้โอ้ผู้ตัดสินบอกฉลับครับ ไล่เป็นเตะมุมทางซ้ายครับของตลาดน้อยครับ อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับภูมิจัดเข้ามา ผู้ โยกเข้าเน่าหลบไปสองแล้วลูกนี้โดนทำฟาวครับ ดูแล้วขยับขยับจะยิงแล้วตกเข้าในดื้อๆเลยครับมาแหวกสองตรงกลางก็เป็นช่องเลย แล้วโดนสะกิดนิดนึงครับทิ้งโดนล้มไปผู้ตัดสินให้ฟาวครับ อ่าแล้วมาดูครับโอ้โหฟรีคิกระยะอันตรายเลยเท้าขวาครับ คราวนี้จะเป็นใครครับป๊อกก็อยู่ครับนัดก็อยู่ กำแพงสามคนครับนัด เล่นลูกสูตรโอ้โหแต่รู้ทันครับตอนนั้นทีออโต้เตะทิ้งออกเลยครับ ขยับแล้วเปิดยัดตรงกลางป๊อกโอ้โห จังหวะนี้มันต้องบอกว่าวิ่งมาเนี่ยจริงๆอะทันแล้วแต่จังหวะวาดขาไปเตะโอ้ดูครับ กาจังหวะไม่ค่อยดีครับ เปิดอัดลูกนี้ออกหลังไปเป็นตั้งแต่จะต่อประตูขึ้นมาตอนนี้เนี่ยทีออโต้เลยว่าข้างหน้านี่เก็บบอลไม่ได้เลยครับ โอ้โห ทิ้งยาวขึ้นมาป๊อกโอ้ตอนนี้เป็นตลาดน้อยนี่ครองบอลเหนือกว่าชัดเจนแล้วครับ หลังจากได้ประตูที่สองที่สามเนี่ยโอ้โหพวกเขาเล่นด้วยความมั่นใจเลยครับ แล้วบังลูกนี้ก็ได้ไปลูกทุ่มครับ ให้ออกมาทางซ้ายสวย ไหน ไหนโยกเข้ามาแล้วชันแหลบลูกนี้ได้เป็นเตะมุมอีกทีครับแล้วขอเปลี่ยนตัวตลาดน้อยครับ ดึงแบ็คขวาออกครับเช่นเดียวกับทางด้านทีออโต้นี่เปลี่ยนเหมือนกันครับเอาตัวลุกลงมาครับ เอาแล้วจังหวะนี้โอ้โห ผู้สาประตูยังรับได้แล้วจังหวะแรกรับไม่ติดครับ ปุ่มไกลทางขวามาทันหรือเปล่าเจอกับป๊อกลูกนี้บังกันอยู่แล้วก็เล่นไม่ได้ครับทีออโต้ จังหวะเกมลุกนี่ดันกันขึ้นไปสูงๆนี่ต้องระวัง โอ้โหตลาดน้อยเกม counter attack นี่วิ่งเร็วทุกคนครับ ผู้ขวามีซ้ายมีให้ทางขวาโต้ง เปิดยาวลงเอาผู้เก็บบอลได้แล้วไหลมานะไหนยิงแม่เสาแรกยังแตะทิ้งออกไปได้ครับโอ้โห งานเล่นกันต้องบอกว่าเต็มพื้นที่จริงๆครับตลาดน้อยครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ จากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายครับ จังหวะนี้ก็เปิดลึกเกินไปมารับบนเส้นเลยครับ ปุ่มไกลแล้วครับให้ทางขวามาปล่อยบอลตกแล้วลูกนี้จะสปีดไปเล่นต่อไม่ได้ซะแล้วครับ บอลมันเรียกว่าล้นออกข้างไปก่อนครับ เอาแล้วมาต้องเคลียร์ทิ้งครับ ป๊อกจังหวะนี้โดนบีบเข้ามาต้องเตะทิ้งออกไปก่อนครับ คุมไกลมาต่อยจังหวะนี้โอ้โหช้าไปหน่อยโดนดักกลับมาได้ครับ ไหนบังริมเส้นอยู่แล้วฝ่าออกมาผู้ล็อกหลบมาสวยครับผู้ดูครับลูกหลบสอง แล้วโดนกระแทกลูกนี้เปล่าแน่นอนครับมา จังหวะมากระแทกชัดเจนครับ บอลเล่นเร็วเลยเปิดวางมาลูกนี้ก็ยังลึกเกินไปครับเล่นสั้นทันทีครับเทียวโต้ หลบมาสองคนแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ไปรู้ได้เกมยิง แล้วก็แม่รับเข้าซองครับ จังหวะไปโดนสะกิดนิดนึงเดี๋ยวผู้ตัดสินให้ดูได้เปรียบครับ โต้เข้าในมาลูกนี้หลบไปหนึ่งแต่ทางซ้ายมาไหนเข้าขวาไหนเข้ามาจังหวะนี้ แล้วจะลุยไปไม่ได้ครับแล้วตู้ลูกนี้สปีดมาทางซ้ายครับยังถึงครับ โอ้แล้วฟาวหรือเปล่าครับออกออกข้างครับ พุ่งย้อนกลับมา โอ้โหแล้วจังหวะนี้แม่เกือบเสียบอลครับ เปิดยาวขึ้นมาทางขวาก็ไม่ดีครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายครับของตลาดน้อยครับเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ ปั๊มบอลกันแล้วถูกขิกลูกนี้เอ้าแล้วดูว่าแบบหันหน้ามาเจอลูกบอลลูกนี้ ไม่ได้ครับโอ้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับให้เล่นต่อ ด่ากลับมาได้ครับโอ้ตอนนี้ดันกันขึ้นไปหมดแล้วครับ จังหวะแบบนี้จะเสียบอลไม่ได้แต่ว่าผู้ตัดสินให้ฟาวไปก่อนครับ อ่ามาดูว่าจะเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับ อ่าฟรีคิกจังหวะนี้ไม่ยิงครับข้ามหลอกแล้วโอ้โหยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับหลุดไปเยอะพอสมควรครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับ ตลาดน้อยครับเล่นสั้นเลยครับป๊อก ขอสั้นๆออกมาทางซ้ายครับไนท์ ผู้พลิกหลบสวยครับอ่าซ้ายมีขวามีให้ไหนมาแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่านผู้รักษาประตูโอ้แล้วจังหวะยิงเนี่ยไปเตะผู้รักษาประตูด้วยหรือเปล่ามาดูเพื่อนหน่อยครับ เออจังหวะเหมือนตามน้ำเข้าไปอยู่ฟาวครับ อาจจะไม่เจตนาร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จริงแต่ว่าโดนแบบนี้ก็ เรียกว่าเจ็บเลยผู้รักษาประตู ทิ้งยาวมาลูกนี้บอลลึกแล้วก็แหมรับเข้าสองครับ แต่ต่อมาไหนไปปล่อยบอลไหลแบบเล่นไม่ได้ครับ ปุ่มไกลขนาดเส้นมาสวยครับดูว่าตูดบอลแรงดีด้วยแล้วหลบมาสองตัวนี้ตัดเน่งๆยิงโอ้โห ไม่ได้วันนี้ถ้าประตูนี้ได้นี่เวลาที่เหลืออยู่มีความหมายเลยครับ โอกาสแบบนี้เน่งๆก็ต้องชมทางขวาเลยครับจังหวะพิ้วหลบสองครับ โอ้ดูว่าทีโอโต้จังหวะนี้ยิงแบบว่าน่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้ครับ โอ้ยิงไม่ได้ลุ้นครับจังหวะแบบนี้โอ้ไม่ปานนี่ครับ โอ้ถ้าเน้นๆหน่อยประตูที่สองมานี่ความห่างแค่ประตูเดียวนี่มีสิทธิ์เลยครับ แน่น่าเสียดายครับจังหวะ ที่หลุดมาเน่งๆครับ โอ้ตลาดน้อยไปชะล่าใจไม่ได้เหมือนกันครับความห่างสองประตูก็จริงแต่ถ้าเสียประตูที่สองว่าไหร่นี่ความห่างเหลือแค่ประตูเดียวนี่บีบตัวเองครับ นัด ให้กับมาโต้ง ย้อนสวยครับไหนล็อกเข้าซ้ายทีหนึ่งแล้วไปทางซ้ายโต้งยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบอีกครับจังหวะสุดท้ายแล้วอยากจะยิงยัดเลยครับ มุมมันค่อนข้างจะน้อยแล้วด้วยครับจบจากคู่นี้เกมในคู่ถัดไปจะเป็นเกมระหว่างเกียรติเพชรครับจะลงสนามเจอกับ ดี เค กรุ๊ปครับโอ้โห คู่ต่อไปนี่ก็น่าจะสนุกครับ อันดับหนึ่งในตอนนี้ครับสำหรับ ดี เค Group ถ้าไม่นับตลาดน้อยชนะเกมนี้ครับ ดักกลับมาได้ครับนัด ดูครับนัดให้มาโต้ง ผู้ซ้ายมีประคองอยู่ผู้ไหลตรงกลางมาเล่นยากเลยครับไม่ฟาวครับดักกลับมา ต่อยซ้ายมีเพื่อนเติมอยู่อาครับ ทุ่มยัดกลับมา ต่อยปั๊มกันแล้วลูกนี้ซ้ายเน่งโอ้โหจ่ายลึกครับ โอ้จังหวะนี้จ่ายบอลลึกเกินไปครับโอ้ต่อยน่าเสียดายมากๆครับ โอ้ถ้าให้เบาๆนี่เพื่อนวิ่งมาไม่ต้องจับเลยครับ เออต้องบอกว่าใจร้อนแล้วจ่ายไม่ดีครับโอ้โหจังหวะนี้เสียเลยเอ้าแล้วจ่ายบอลเสียแล้วตลาดน้อย ด่ากลับมาได้ โอ้เอาทีออโต้ตะสวนครับ ทางซ้ายเพื่อนว่างๆไปจ่ายตรงกลาง นาทีสุดท้ายแล้วนะตอนนี้เกมในครึ่งเวลาหลัง ใกล้จะหมดเต็มทีครับ ดักกลับมาได้ครับตลาดน้อยอาแล้วผู้คนเดียวแล้วมีเพื่อนวิ่งอยู่หน้านัดยิงตามน้ำแล้วตูติดเซฟอุ้ยลงไปชนกันเองครับจังหวะนี้ โอ้โหตรงนั้น ทีออโต้ก็กองหลังวิ่งมาพยายามจะช่วยผู้เสาตูไปชนกันเองซะอีกครับ ยังไงคู่ต่อไปในเต็มตัวเลยครับเกมระหว่างเกียรติเพชรจะลงสนามเจอกับดีเคกรุ๊ปครับในคู่ต่อไปครับ แม่แล้วดูแนวโน้มเหมือนสีเสื้อจะเหมือนกันอีกแล้วด้วยครับ วันนี้นี่ไม่รู้ว่า หลายๆทีมนี่เสื้อ เสื้อสีเดียวกันหลายทีมเลยครับ ย้อนกลับมาตั้งป้อมลูกนี้ผู้ ยังไม่ ไปข้างหน้าครับคืนกลับมาที่ผู้สาตู ขอสั้นๆแล้วโดนเพสมาลูกนี้ยังเอาตัวรอดไปได้ครับบอล หลอกมาสองโอ้โหหลอกเหมือนง่ายเลย เอ้า แล้วดูโต้งจับไม่ดีแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนเลยครับทั้งสองทีมครับทั้งตลาดน้อยแล้วก็ทีออโต้ครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าเป็นทีออโต้ที่มีโอกาสครับหลายครั้งแต่ว่า จังหวะก็ทำกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็แพ้ไปแบบน่าเสียดายครับ สกอร์ออกมาในสามประตูต่อหนึ่งก็จริงแต่ว่าโอ้ลูกเกมต้องบอกว่าเขาสู้ได้ดีเลยครับทางทีออโต้ครับนี่เจอกับแชมป์เก่าแต่ก็ อ่าเกือบจะ ต้านทานไปได้ครับในครึ่งแรกนี่เล่นดีเลยครับครึ่งหลังนี่มา